สำหรับใครที่ชอบฝึก skill play ตัวเองใน rank หนึ่งต่อสี่บ่อยๆนะครับวันนี้ผมมี combo skill มาแนะนำครับเซตนี้เลยผมขอเรียกว่าเซตปีศาจก็แล้วกันนะเล่นง่ายนะครับแต่ว่ามีประสิทธิภาพมากๆไม่ว่าจะมาหนึ่งมาสองมาสามมาสี่สู้ได้หมดสู้ได้ทุกสถานการณ์นะครับผมนะถ้าเกิดว่าจังหวะเราได้นะครับเล่นง่ายจริงแล้วก็โกงมากๆนะครับทุกคนนะ skill set นี้นะครับถ้าทุกคนยังไม่มั่นใจเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนก็ได้ค่อยไปตั้งเล่นตามนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลอง combo skill เซตปีศาจก็แล้วกันนะครับนี่เซตปีศาจชื่อซะน่ากลัวเลยเนี่ย <laughs> แต่ผมบอกเลยว่าไม่ว่าจะมาหนึ่งมาสองมาสามหรือว่ามาสี่สู้ได้นะครับถ้าจังหวะเราดีจังหวะเราได้โอ้โหไม่ใช่สี่ตัวดีเนี่ย ไม่แปดก็สิบสองจะเยอะไปไหนอายซะมั่งนี่แต่ว่ามันช่วยกันดีนะ combo เซตนี้นะครับมีโจต้าแล้วก็ไนลิช่วยในการฟื้นฟูเลือดแล้วก็มิเกลนะครับช่วยให้โอไลออนใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับทุกคนก็ skill หลักของ combo เซตนี้นะครับก็คือโอไลออนนั่นแหละ ต่อให้มาสี่ตัวถ้าเราแปลงร่างได้เนี่ยมันก็ทำ damage เราไม่ได้สัก damage นะครับโอไลออนนะ ด้านหน้า วิทยาดาวเฉย แต่ซ้ำไม่ได้ปล่อยมันชุบไปก่อน อย่างน้อยเราก็ได้เติมโอไลออนนะครับ เดี๋ยวไปซองไฟแล้วกันนะ ซองไฟโอไลออนหมอกวิ่งมีเสียงมา ซ้ายมือข้างบนปะ น่าจะข้างบนใส่เขาด้วย คิดไม่ออกแปลงร่างก่อนเลย คิดไม่ออกแปลงร่างอย่างเดียว ดาวสวย แต่ว่าถ้าเรายิงดาวอ่ะตัวแรกอ่ะมันจะให้เห็ดมาแค่สองร้อยนะ ถ้าเกิดว่าเราโดนสะกิดอ่ะเราจะแปลงร่างไม่ได้อาจจะทำให้เราเสียจังหวะได้นี่เป็นเหตุที่ทำให้ผมต้องเอากองไฟมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นเหตุจำเป็นคนลงเยอะหรือว่าเราดวลหนึ่งต่อหนึ่งไอ้นั่นมันตึงเชิงมันตึงเนี่ยเราก็ใช้กองไฟเพื่อเพิ่มเห็ดได้เลย
Okay.
เราจะได้ใช้โอไลออนได้นะครับ เพราะว่า skill หลักที่เราต้องใช้คือโอไลออนนะครับสำหรับเซตนี้นะ ถ้าเรามีโอไลออนเราเราก็อุ่นใจอ่ะ ยังมีตัวยิงอยู่นะทุกคนข้างใน เป้งดาว น่าจะซ้ำไปแล้วนะไปรัดมันสักหน่อย มียิงอยู่นะเมื่อกี้ แถวบ้านหลังเนี้ยจุดแดงๆ น่าจะเพ่นแต่ผมตามแค่นั้นแหละไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะทุกคน ไปไหนกันหมดเราอะ อย่าบอกว่าเหลือผมคนเดียวนะมันลงกันเยอะมากเลยนะ สามตี้ไม่มีเบี่ยงด้วยเมื่อกี้ หมดแล้วเหรอ ผมว่าไม่เขตทหารก็ค่ายทหารอะเพราะข้างล่างมันมีแท่นดีดอยู่นะครับแท่นดีดไปด้วยค่ายทหารครับ
Okay.
ขอสามแป๊บนะ ลงข้างบนไม่ได้เกาะเลย ได้ได้เกาะสองคนลงอย่างเยอะนึกว่าวงฟ้าเรามีรถมา มันน่าจะได้ยินเสียงรถผมแล้วมันตาม เห็นปะ มันไม่เห็นเรานะครับ ไปไหนล่ะแวะก่อน แวะก่อนเด้คนลงด้วย ไปละพอได้ damage อยู่ผมชาร์จแค่นั้นแหละ นี่ยิงรถแม่นนะเนี่ย นี่เล่นเป็นครับทุกคน เดี๋ยวบอกแปลงร่างไว้ก่อน เชิงได้เชิงได้นี่เชิงได้ เชิงได้แต่โอแล้วเราหมด หายละมีตัวโคบไกล มีเจ็บอยู่เอาตัวโคบก่อน เป้ง เป้งเอาโดนสะเก็ตตาย ทำไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันแจ้งข่าวเพื่อน
Quadra kill.
ปัญญาแป๊บ เจนนะวัยรุ่นนะ มาผมพร้อมละ น่าจะมาชาร์จผมแล้วนะ นี่ไงเป็นลิง ระเบิดไม่โดนเหรอ มาดิลิงอ่ะมาดิดูด damage ก่อน เฮ้ย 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 เนี่ยยิงไม่โดน <laughs> ยิงมืดหลายดอกจัดเลยเมื่อกี้ ตายเลยแบบนี้ โอ้นอนอยู่เฉยกูยังยิงไม่โดน เจริญเจริญเจริญพรญาติโยมนะซองใหม่กูยังมีลูกมาขวาง เดี๋ยวเราลงด้วยนี่มันจะเอาผม ไม่ต้องเดี๋ยวเราไปเองเพื่อน ขี่รถจิบมารถมันล็อกนะ เอาไปไหนอะ ไม่แวะคุยกันก่อนเหรอ รถล็อก รถล็อกแบบนี้อือหือ ถ้ามันยืนวัดกับผมมันอาจจะมีลุ้นรอดนะ แต่ว่ามันขี่รถอย่างเงี้ยมันตายอย่างเดียวอะทุกคน ต้นซีซั่นด้วยแหลงต้นซีซั่นนะผมมาสี่ตอนหนึ่งนะครับวันนี้ ต้นซีซั่นมันก็จะตึงๆหน่อย คนจะเป็นงานกันเยอะหน่อยแหละตอนเนี้ยมาโดนก่อนละกัน น่าจะมีนะเขตอาหารผมว่าเพราะว่ามันเดือดทุกเกม อุ้ยมีตัวเหยียบ airdrop กี่ตัวแค่นั้นแหละ เฮียสามตัว หวั่นไหมล่ะ เคยหวั่นไหมล่ะกี่ตัวก็มาดิ มีอะไรโยนไปหมด โดน damage ไปสิบครับ ไม่เหยียบต่อละเอาวิ่งออก เฮียยิงโคตรเบาเลยน่าจะเกาะสาม เข้าประตูมาละ เฮ้ย ดาวสวย ก่อนโอเค ทำได้หนึ่งเหลือสามเฮ้ย นี่จังความมา มาไงอ่ะวัยรุ่น เป้ง นี่ไงมันเสียจังหวะ มันเสียจังหวะโอ้เลยว่าแม่งทำให้เสียจังหวะได้นะทุกคนนะเรามีตัวยืนยิง ไม่ต้องพันยาไม่ต้องพันดูเด้งดิเลือดเด้งเต็มอ่ะ สู้ได้ต่อถ้ามีตัวเข้ามาผมก็พร้อมสู้เห็นไหม มันโกงอย่างนี้แหละ คอมโบเซตนี้ซ่อมเกาะอย่างเดียวยาไม่ต้อง ไม่ต้องเก็บเยอะเลย ลองทำแบบไม่ใช้ยาดีกว่ามั้งทุกคน ตรงนี้ นี่ไง ตัวท้ายหรือเปล่า ผมเก็บไปสามแล้วนายตัวท้าย เป้ง เปิดไปก่อน เจ็บ เจ็บหนักเม็ดเดียวตาย ซองใหม่เม็ดเดียวตายอยู่ตรงไหน ปัญญาดูดก่อน เป้ง โอริออนเต็มเหมือนเดิม ไม่ต้องไปกลัวเปลืองอะ ถ้าคิดว่าเราจะยิงดาวนะ เราใช้ไปเลยทุกคนสำหรับโอริออน ถ้าเรายิงดาวปุ๊บเห็นเราก็เพิ่ม แต่ตอนนี้ไอวอลตันแค่สิบครับ ขอซื้อไอเทมเสริมแป๊บ ไอวอลจะได้เป็นสิบสี่ ซื้อนี้ทั้งหมดเลย ตังเราเยอะมาก โอเค ไอวอลเราสิบสี่ลูกแล้วทุกคน คนตึงอยู่นะ เหลือยี่สิบสองคนครับ ช่วงกลางเกมละ โอเค มาดิ สี่ตัวสามตัวมา ถึกด้วย มีสเตฟี่ด้วย กระโดดก่อนครับ เพราะว่าวงมันบีบไปทางนี้นะ ผมว่าอาจจะมีมาจากพวกแม่น้ำอ่ะ เจอสองตัว อุ้ย ไม่ใช่สองนะ สาม คน สามตัว เฮ้ย มีตัวยิงเปิดจุดด้วยฝั่งนี้ อย่าบอกว่าตี้เดียวกันนะ ถ้ามันอ้อมเล่นผมนี่จบเลยนะ เนี่ย ดาว ไอ้นี่มันยิงเยอะนะเนี่ย ไอเนี่ย เบียร์โพนี่เนี่ย ผมเห็นชื่อมันขึ้นฟีดเยอะอยู่ แต่มันโดนผมล่อไปละ ตายไปละ ว่าตรงนี้ โอ้โห เหี้ย หัวไม่แตก หัวไม่แตกได้ไง สวยดาว มันมีฝั่งขวาอีกนะทุกคน เห็นปะตรงไอ้วอลอะ ผมไปเจอก็ยิงแม่งเลย สวย ซ้ำไม่ได้ครับ เฮ้ย เสียงอะไรอะ มีตัวมา เสียวแล้วเลยกูจะกดสเตฟี่ ผิดพลาดทางเทคนิค แม่งเอ้ย เติมครับ จำเป็นแล้วเติม ถ้าจำเป็น ผมเติมกองไฟละ สับหลอกแป๊บ ดันไป ปึ๊บ เอา มาดิ ก็มาดิวะ สิบสี่คิว อุ้ย ไม่ธรรมดา ไปเข้าวงก่อนตอนนี้ วางกระโดดไป เพราะว่ามันมีตัวที่อยู่ตรงนู้นอยู่นะทุกคน มันยังไม่ได้เข้าวงอ่ะ ถ้ามันเข้าทางนี้โดนบึ้ม เหลือแปดตัว เสียชีวิตกันเยอะนะ อยู่นอกวง มันเล่นนอกวง มันยิงกันนอกวงไง ไป ดาว ลงใหม่แล้วทะลึ่งอ่ะเราอ่ะฮะ แล้วเราอยู่กลางวงเลย วิ่งข้างหลัง แตกมานะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ยเชี่ย กูตาย เชี่ยระเบิดมา ใจเย็น ใจเย็น ปัญญาแป๊บ อู้ กลัวหลังอีก เฮ้ย แป๊บนึงนะ ยากูเต็มแล้ว ยากูเต็มเฉยเลย ผมพันยาอย่างวะยังเนาะ นิดหนึ่งครับ น่าจะกองไฟไม่มีแล้วโอไลออนใช้ไม่ได้ เป้งดาวสวย ไอ้เหี้ยโดนัทไอ้นี่แก้วไอ้นี่รัดผม นะแต่เราได้โอไลออนมาก็โอเคละ นี่เสียงอยู่ฝั่งเนี้ย เอามันก่อนเลย น่าจะหลังกำแพง เป้ง เป้ง เฮ้ยนี่มันเล่นดิ้นเล่นดิ้นเหรอฮะ ซะ มีเสียงมาฝั่งซ้ายได้ไง มาเมื่อไหร่ เห็นไหม ไม่เอานอกวง ปึ๊บ ทัศยาก็มาดิ ทัศยาก็วืดได้เหมือนกันเจ็บ โดนไปหนึ่งเมล็ด อีกหนึ่งเมล็ดตายร้อยกว่า นี่ไง เอาหนึ่งหนึ่งเฉย ที่หนึ่งจะไปไหนอ่ะเฮ้ย ที่หนึ่งแล้วจังหวะเนี้ย ตัวสุดท้ายน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมเห็นจุดแดงๆอยู่ ออกมา ออกมา หัวแตกออกมาหัวแตกเล่นลิ้นว่ะ มันเล่นบั๊กใส่ผมว่ะเล่นมุมบั๊กว่ะ อ่าดันด้วย เป้ง ดันหนอมาดิ เป้ง เป้งมาดิ ไอ้เชี่ยยังโกงคอมโบนี้ เนี่ย เอาจริงๆนะเป็นคอมโบที่เก็บสี่ง่ายที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นคอมโบไหนๆมานะ rank ต้น season นะทุกคนไม่ต้องตกใจพวก rank แดง rank อะไรก็ตกมาประมาณนี้หมด เดี๋ยวหาผมเล่น rank ไก่ โอ้โห ที่หนึ่งไปดิอ่ะดูดูดู rank ของเพื่อนๆยัง diamond ยังอะไรอยู่เห็นไหม มีแดงคนนึงเค้กนั่นไอเนี้ยเล่นทั้งวันทั้งคืน <laughs> แดงก็ไม่แปลก โอเคคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครมีคอมโบเด็ดๆก็ฝากไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน